ล่นไปล่นไป ฮึบฮึบฮึบเฮ้ย อย่าลืมนะครับช่วงนี้นะครับเครื่องดื่มอย่าให้ขาดครับ เบาๆบายน่ารักอ่ะ ดนตรีสดทุกค่ำคืนครับ ร้านพิมพิชาครับ สาขา2รถเล่วันนี้ สั่งได้ครับ ลมพลาสติกครับอย่าลืมจำหน่ายเครื่องครัวพลาสติกนะครับแล้วก็เครื่องดื่มทุกชนิดครับ เยอะ อย่าลืมนะครับ บ้านเอื้ออาทรมีแล้วนะครับสำหรับ หมูกระทะอายะหมูกระทะครับท่าน อย่าลืมนะครับน้ำฝน กาแฟโบราณครับ เริ่มต้นที่15 บาทรสชาติสั่งได้ครับ โชว์ไปโชว์ไป อย่าลืมนะครับตลาดนัดเอื้ออาทร โชว์พลังเสียงรถยนต์นะครับ เดือนละ2 ครั้งครับ โดยป๋าแขกครับ อย่าลืมนะครับท่านใดที่จะติดต่อพื้นที่ค้าขายติดต่อได้เลยนะครับที่เสียออสครับ082นะครับ453 3326ครับ แล้วก็เสียเอี้ยงครับ089 211 2789ครับ <laughs> ว่าไงตุ่นบินลพบุรี F16 F16 เดี๋ยวโชว์ F16 ต่อ โชว์ไปโชว์ไปโอ้โห วู้ ผู้ชายบางคนเห็นโคโยตี้คิดถึงเมียที่บ้านเว้ย <laughs> เอาตุนบินไป F16 โอ้โหเป็นไง ฮึบฮึบ โชว์ไปโชว์ไป ตุนบินลพบุรี ของจริงตัวจริงครับตุนบินลพบุรี อันนี้ไวกว่าเสียงครับ F16 เอาโชว์ไปตุนบิน
To the beat, walking up the street.
โอ้โอ้โอ้เฮ้ย
This is how I roll, and
โชว์กับโคโยตี้ครับ
it's real
อีกหนึ่งรอบ
roll, and I got the clout, yeah.
<laughs> รอบเมื่อสักครู่เขิน เฮ้ย ตาตุน เฮ้ยเอาตบมือดังๆให้ตุนบินลพบุรีด้วยนะจ๊ะ
Look at that body. Girl, look at that body. I work,
<laughs>
walk in the spot. Yeah.
โอ้โคโยตี้บอกเสียวชิบหายเลย
Everybody stops and staring at me. I got passion in my pants and I ain't
เฮ้ยเฮ้ย
show it, show it, show it.
วู้ โอ้โหเป็นไงครับโคโยตี้ สุดยอดสุดยอด
When I'm at the mall, security can't buy them all. And when I'm at the beach, I'm in the Speedo trying to tan my cheeks. But this is how I roll. Come on, ladies, it's time.
อย่าลืมนะครับท่านใดนะครับอยากจะติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์
Sir, and I still get service. Watch.
แรงดังจัดให้ มาเลยมาชมกันนะครับงานนี้ ติดต่อติดตั้งในงานนี้ราคาพิเศษครับ
Girl, look at that body. I work out when I walk in the spot. Yeah. This is what I see. Okay. Everybody stops and staring at me. I got passion in my
คุณภาพระดับแชมป์นะครับแต่ราคาเบาๆ
show it, show it, show it.
อยากดังกระตังมีน้อยติดต่อสอบถามได้นะครับช่วงนี้
Check it out.
Check it out. Wiggle, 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 yeah.
ท่านใดต้องการแนวนี้ครับมาเลยครับ20 บาท
Wiggle, yeah.
ไปฟังกันในรถ
Yeah, yeah.
ไปแดนกับเมียที่บ้าน
A little wiggle, man.
เอาไปฝากพ่อตา
I'm sexy and I know it.
เอาไปเคลี้ยงเมียน้อย
Yeah.
<laughs> เชิญครับ ที่บูธ DJ 20 บาทครับด่วนเลย
I work out. I work out, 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 out. I'm sexy and I